สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มาพ้อกันไวหน่อย มาพ้อกันก่อนสิแจ้งของเช้าวันอาทิตย์ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง กะก่อนอื่นก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้มชลธิชา สู่คู่สุคนเนาะพี่น้องผู้ที่กำลังเข้ามาติดตามข่าวคิวงานข่าวความเคลื่อนไหว ของน้องแอ้มชลธิชาลูกสาวหลาทั้งชาติมานพี่น้องทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิคือเก่า <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตาม ข่าวข่าวคิวงานน้องแอ้มชลธิชาทางช่องข่อยช่องแท็กซี่สุวรรณภูมินี่แหละขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> การสำหรับคืนน้องแอมเพิ่นมีงานอยู่อ่า จังหวัดสมุทรสาครเนาะพี่น้องเนาะวัดวัดใหญ่บ้านบ่อตำบลบ้านบ่ออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครพี่น้อง เมื่อคืนนี้น้องแอมขึ้นเวทีดึกแหน่จังหน่อยเพราะว่า อ่าเวียงนฤมลเพิ่นเพิ่นขึ้นสามทุ่มครึ่งฮอดห้าทุ่มพี่น้อง น้องแอมก็เลยได้ขึ้นห้าทุ่ม แต่ว่าก็โอ้ยม่วนม่วนอีหลีพี่น้องเมื่อคืนม่วนคนหลายแฮง คนหลายแฮงโดยเฉพาะพี่น้อง เพื่อนประเทศเพื่อนบ้านเราคือพี่น้องเศร้าเขามาเนี่ยพี่น้องเพิ่นมาทำงานในประเทศไทยเนาะโอ้ยจะเป็นเขาเจ้าม่วนอีหลี ม่วนอีหลีอีหลอกระดอกกระเดียขอแต่ว่าขอย่านเขาเจ้าเหยียบเล็บครบข่อยข่อยบู๊เข้าไปอั่น หม่นถ่ายคลิป <laughs> แต่ว่าเขาเจ้าเต้นม่วนอีหลี <laughs> โอ้ยส่วนมากก็มีแต่พี่น้องชาวพม่าเนาะเพิ่นมาโอ้ยมาเต้นมาม่วนอีหลีพี่น้องเมื่อคืนนี้ครับ เมื่อคืน เวียงนฤมลเพิ่นขึ้นสามทุ่มครึ่งพี่น้อง เพิ่นก็เล่นโอ้ยม่วนวงดนตรีเพิ่นสุดยอดอีหลีบ่โดยเฉพาะ หางเครื่องแดนเซอร์เพิ่นน่ะนะ อาจารย์นักดนตรีคือกันโอ้สุดยอด เวียงนฤมลเพิ่นก็ร้องได้สุดยอดพี่น้องม่วนกุ๊บ อ่าโดยเฉพาะ ซอดเด็ดเพิ่นพี่น้องผู้จัดการส่วนตัวเพิ่นมาเต้น เพลงกอดหมอนข้างโอ้โห ข้อยเพิ่งจะเห็นเป็นเทื่อแรก <laughs> ไอ้ผู้จัดการส่วนตัวของเวียงนฤมลเพิ่นเต้นโอ้ยมันม่วนกุ๊บพี่น้องม่วนม่วนผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดเมื่อคืนนี่ม่วนอีหลี ก็พอ เวียงนฤมลเพิ่นลงเวทีแล้วก็น้องแอมต่อพี่น้องน้องแอมต่อขึ้นห้าทุ่ม ลูกสาวข่อยก็โป๊ดสุดยอดเมื่อคืนนี่ม่วนกุ๊บคือกัน บ่ธรรมดาเลยพี่น้องลูกสาวหลาข่อยสุดยอดสู่งานอีหลี <laughs> เมื่อคืนนี้มีช็อตเด็ดเด้พี่น้องลูกสาวหลาข่อย น้องแอมชลธิชามีช็อตเด็ด อ่ามีอันโฆษกแหมพิธีกรเพิ่นร้องเพลง เพิ่นได้ค่าจ้างห้าร้อยเพิ่นเด้โฆษกเพิ่นก็ได้ เพิ่นร้องเพลงแม่ฮ้างมหาเสน่ห์น้องแอมเป็นผู้เต้นพี่น้อง <laughs> นักร้องมาเต้นมาเป็นแดนเซอร์เมื่อคืนนี่ <laughs> สุดยอดสุดยอด ทำสุดยอดความสามารถเฮ็ดได้เบิดลูกสาวหลาข่อย <laughs> โอ้ยม่วนไงไงง่วงเมื่อคืนนี่พี่น้องม่วนกรุ๊บอีหลีโอ้คนแบบว่า เพิ่นมาให้กำลังใจทั้งเวียงนฤมลทั้งน้องแอมหลายอีหลีพี่น้อง หลายคัก บ่ว่าจะเป็นคนไทยคนพม่าเพิ่นมาให้โอ้มาให้กำลังใจหลายแฮงหลายเมื่อคืนนี่ ม่วนกรุ๊บพี่น้องม่วนกรุ๊บข่อยก็ไป ย่านแต่เขาเจ้าเหยียบเล็บกบข่อยเขาไปรอหายถ่ายถ่ายคลิปนะ <laughs> แต่ก็ก็ว่าก็บ่มีหยังเกิดขึ้นดอกว่าม่วนกรุ๊บพี่น้องม่วนกรุ๊บแต่ว่ามีเหตุการณ์อย่างหนึ่งคืออั่นพวกคนเต้นอยู่หน้าเวทีน่ะคนอุบลคือกันพี่น้องโทรศัพท์หาย <laughs> เพิ่นคาแต่ม่วนจักโทรศัพท์เสียไสม่วนคาแต่ม่วน <laughs> ไปถามไปถามมาว่าคนอุบลคือกันคนอำเภอเดชเพิ่นว่าโอ้ยเราเมาหลายพี่น้องเราเมาเราม่วนตั้งแต่เว้นพู้น <laughs> ก็ ก็เสียใจนำเพิ่นพี่น้องบ่มีโฆษกเพิ่นก็โฆษกเพิ่นก็ประกาศอยู่แต่ว่าบ่มีผู้ใดเห็นนะโทรศัพท์นะ กลับมาเข้าข่าวคิวงานน้องแอมชลธิชาพี่น้องน้องแอมชลธิชามื้อนี้เพิ่นมีงานสองงานเด้มื้อนี้ ตอนกลางวันเพิ่นมีงานอยู่ตลาด น้ำต้นตาล อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีพี่น้อง เป็นงานอ่าเช็คอินลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก เป็นงานอินเป็นงานเช็คอินลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก งานเพิ่นจะเริ่มต้นประมาณสามโมงเช้าพี่น้องแต่ว่าน้องแอมจะขึ้นถามแม่เล็กเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าประมาณ ห้าห้าโมงเช้าว่าซั่นห้าโมงเช้ากว่าๆแต่ก็บ่รู้ว่าสิขึ้นประมาณ จักชั่วโมงนะแต่เพิ่นว่าเพิ่นไป standby standby ไว้ประมาณห้าโมงกว่าเพิ่นว่า คือมื้อนี้น้องแอมจะขึ้นเวทีกับเน็กนฤพลพี่น้องพระเอก พระเอกร้อยล้านบ่ อ่าพระเอกหนังเรื่องสัปเหร่อนะ เพิ่นจะขึ้นเวทีกับน้องแอมชลธิชามื้อนี้ผู้ใดอยู่ใกล้ตลาดต้นตาลสระบุรีเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องแอมชลธิชาและก็เน็กนฤพลพี่น้อง เป็นงาน เช็คอินลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก หลังจากจบงานอ่าเช็คอินลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วพี่น้องน้องแอมเพิ่นก็สิกลับมาตอนกลางคืน ก็จะกลับมาที่สมุทรสาครอีกพี่น้องกลับมาบ้านเกิดเจ้าของอีกคือเก่า <laughs> อยู่วัดสุทธิวราวาสบ่ คันข้อยจำบ่ผิด วัดกลางคลองตำบลพันท้ายนรสิงห์พี่น้องตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ตามตารางงานจะขึ้นแม่น้องแอมจะขึ้นเวที อ่าสี่ทุ่มครึ่งเออสี่ทุ่มพี่น้อง สี่ทุ่มประมาณนั้นเด้อ สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มประมาณนั้น แต่บ่รู้ว่าจะเลทอีกคือเมื่อคืนนี่บ่ <laughs> ก็ผู้ใดอยู่ใกล้ สระบุรีตอนกลางเว้นก็ไปให้กำลังใจน้องแอมได้พี่น้อง คันผู้ใดอยู่ใกล้กลางคืน งานสะไองานอันสมุทรสาคร ก็มาให้กำลังใจน้องแอมได้พี่น้อง เบิ่งกันจนตาเปียกตาแฉะล่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องข่าวคิวงานวันนี้ก็มีน้องแอมมีสองงานกลางวันและกลางคืน ถ้าผู้ใดมักข่อยมาเว้า ข่าวคิวงานน้องแอมผู้ใดชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็กดแชร์ ติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิให้เด้อพี่น้องเด้อติดตามให้แน่แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้แน่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะจังมาคุยกันมาอีกคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย